สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในทุกเช้าวันเสาร์นะคะ กับช่อง ดอกเตอร์ Ice Longevity and Beauty ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คนที่อายุ สี่สิบ บวกบวกหรือกำลังจะ สี่สิบ ต้องฟังค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวแห้ง ริ้วรอย ผิวไม่กระจ่างใส ฝ้ากระ แล้วก็สิว แล้วก็มีปัญหาเรื่องของฮอร์โมน วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาสาวๆ ในวัย perimenopause หรือว่าวัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะคำว่าใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ใกล้เนาะคือ perimenopause เนี่ยคือมันจะเป็นช่วงอาการนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยทองคือจะหมดประจำเดือน หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะหมดประจำเดือนเนี่ยนะคะก็คือต้องไม่มีประจำเดือนเลยสิบสอง เดือนคือ หนึ่ง ปีเนี่ยนะคะถึงจะเรียกว่าวันนั้นแหละคือวันที่เป็นวัยทอง แต่ประเด็นน่ะมันคือช่วงก่อนที่จะหมดประจำเดือนนะคะมันจะมีอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวนะคะผิวแห้งทาแบบสกินแคร์ยังไงอ่ะมันก็เอาไม่อยู่อะนะคะคือมันก็ยังแห้งอยู่นะคะสองริ้วรอยอ่ะมันเริ่มมาสามเลยก็คือรูขุมขนนะคะมันกว้างขึ้นแล้วก็ผิวหย่อนร่องต่างๆ ทั้งแบบว่าร่องแก้มนะคะก็เริ่มมาใต้ตาที่มันโบเนี่ยเพราะว่า volume อ่ะมัน loss ไปรวมไปถึงตรงขมับอะค่ะที่มันตอบลงอ่ะมันก็ทำให้หน้าเราอ่ะแบบแก่ลงนะคะก็คือช่องระหว่างแบบเปลือกตามันสั้นลง มันก็ทำให้ดูแบบว่ามีอายุขึ้นประมาณอย่างนั้น ทางแก้คนส่วนใหญ่ก็จะแบบเอาไปเติม volume แต่ว่าเทรนด์ในปัจจุบันก็เริ่มออกมาพูดว่าแบบเออไม่อยากจะเติม volume แล้วเพราะว่ามันก็จะมีปัญหา หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามมานะคะปัญหาถัดมาค่ะ เรื่องของสิว โดยเฉพาะสิวในวัย สี่สิบ บวกบวกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิวดื้อสิวที่แบบรักษายากมากนะคะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ตอนนี้หลายๆคนเริ่มเข้าใจว่าสิวอ่ะมันคือเรื่องของฮอร์โมนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ต่อมาปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรวมไปถึงผมค่ะคือปัญหาเนี่ยพอใกล้หมดประจำเดือนปุ๊บใช่ไหมคะผมจะบางผมจะร่วงแล้วคุณภาพหรือคุณภาพของเส้นผมอ่ะจะไม่เหมือนเดิมถ้าสาวๆผมแบบหนาหนักมากนะคะผมเงาอายุเยอะขึ้นต่อให้ผมไม่ร่วงมากนะแต่ความหนาความหนักเนี่ยก็ไม่มีและเรื่องสุดท้ายที่จะเจอกันเยอะๆเนาะนะคะอันนี้คือคือหมอพูดภาพรวมของ perimenopause นะคะก็คือช่องคลอดแห้งคันเหี่ยวแล้วก็เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์พวกเนี้ยมันคือเรื่องของฮอร์โมนนะคะที่มันลดระดับลงนะคะก็คือฮอร์โมนเพศนั่นแหละเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนทีนี้กลับมาเรื่องของ perimenopause นิดนึงค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่จริงๆแล้ว perimenopause เนี่ยมันสามารถที่จะเริ่มได้ สิบ ปีคือมีอาการนะคะสิบ ปีก่อนที่จะถึงวัยทองพูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีช่วงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยได้ตั้งแต่ สี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบห้า ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้ perimenopause มันก็จะเริ่มมีอาการได้ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบห้า เพราะมันอาจจะเริ่มมีอาการได้ก่อน สิบ ปี ก่อนที่จะหมดประจำเดือน วันนี้ในฐานะที่เราอะชอบคุยเรื่องของ skin longevity อะค่ะ เราก็จะต้องคุยเรื่องผิวอย่างแรกเลยว่าเมื่อเป็น perimenopause แล้วเนี่ย มันจะส่งผลกับผิวเรายังไง อย่างแรกเลยฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงปุ๊บเนี่ยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอลลาเจนลดลงฮวบเลย ปกติหลังอายุ ยี่สิบห้า ก็ลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราทั้งอายุเยอะขึ้นฮอร์โมนลดลง แล้วก็มีในเรื่องของอาหารการกินความเครียดอะไรต่างๆนะคะ คิดว่าคอลลาเจนอิลาสตินใดๆอะนะคะ มันคงลดประสิทธิภาพลงอะเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแน่นอน เรื่องถัดมามันทำให้เซลล์อะค่ะ คือเซลล์ผิวของเราอะค่ะ มันบางลง ผิวเนี่ยมันบางลงในชั้น dermis หรือว่าชั้นหนังแท้ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าพอระดับฮอร์โมนลดลงร่วมกันกับอายุด้วยนะคะ ความสามารถของเซลล์เราในการผลิตนะคะ เซลล์เนี่ยมันก็ไม่ได้เซลล์ผิวหนังมันก็ไม่ได้มีคุณภาพเหมือนสมัยที่เราเด็กๆนะคะ ผิวในชั้น dermis เนี่ยมันก็จะบางลง thin ลงนะคะทำให้ความสามารถในการอุ้มน้ำอะค่ะ มันก็ลดลง volume อีกทั้งเรื่องของ hyaluronic acid ต่างๆในผิวเราที่ผลิตได้เองรวมถึงคอลลาเจนอิลาสตินมันก็ลดลงอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผิวในชั้น dermis หรือหนังแท้ค่ะ มันบางลง พอมันบางลงเสร็จเนี่ยน้ำมันก็จะ leak ออกได้ง่าย แต่ผิวที่อยู่ในชั้นหนังกำพร้าหรือว่า epidermis อะมันกลับหนาขึ้น แบบไม่เท่ากันด้วยนะนะคะมันก็เลยเป็นที่มาให้ผิวของเราเวลาที่อายุเยอะขึ้นลองนึกภาพคนแก่ค่ะ คือผิวมันจะดูหนาๆสักๆแล้วก็ไม่สม่ำเสมอ มันไม่ได้เป็นแบบ glass skin ที่แบบ glow ทางหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวหนังกำพร้าเนี่ยนะคะ ความสามารถของผิวเราอะในการผลัดเซลล์ผิวอะจากที่ปกติเด็กๆเนี่ยนะคะ ทุก ยี่สิบแปด วันถูกไหมคะ หน้าใสเลยนะคะแต่พออายุเยอะขึ้นแล้วยิ่ง perimenopause หรือ menopause ก็ดีเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามันผลัดในแต่ละส่วนของผิวหน้าเราอะที่ไม่เท่ากัน ทำให้ผิวอะมันตะปุ่มตะป่ำทำให้มันไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ผิวหน้ามันไม่ไม่กระจ่างใสเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะดูแก่ไปโดยปริยาย ทีนี้เราจะทำยังไงกันดีนะคะอ้ออีกเรื่องหนึ่งค่ะ พอผิวเนาะชั้น dermis มันบางขึ้นนะคะ ชั้น epidermis มันก็แบบว่าผลัดได้ไม่สม่ำเสมอ มันก็หนาตัวขึ้น อีกอันนึงเลยที่เราเจอใน perimenopause แล้วก็ menopause เนี่ยนะคะ คือผิวเนี่ยมันจะแพ้ง่าย เพราะว่า skin barrier ซึ่งมันอยู่เหนือจาก epidermis ขึ้นมาอีกนิดนึงที่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ มันก็ไม่แข็งแรง ไอ้ตัว skin barrier เนี่ยนะคะ มันมีส่วนประกอบทั้งเรื่องของ acid mantle นะคะ ทั้งเรื่องของ fatty acid นะคะ ทั้งเรื่องของ microbiome หรือจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่สมดุลเลย ทำให้ อะไรก็ตามที่อยู่รอบผิวเราอะมัน penetrate คือมันซึมได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะทำให้เกิดอาการแบบว่าแพ้ได้ง่าย เดี๋ยว sensitive แล้วก็รวมกับชั้นหนังแท้ที่บางขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวแบบ dermatitis ได้ง่ายคันได้ง่ายนะคะแพ้ได้ง่ายต่างๆ มันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ skincare routine ของเราอ่ะมันต้องเปลี่ยนไป ทีนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไง เราต้องเปลี่ยน routine ของเราใหม่ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยน routine เนี่ยนะคะไอซ์แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือเรื่องของการทำความสะอาด การทำความสะอาดของผิวเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนสมัยสาวๆเราใช้สำลียี่ห้ออะไรก็ได้นะ โอ้โหทำความสะอาดเน้นเครื่องสำอางต้องออกหมด แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอ perimenopause ปุ๊บหรือจริงๆวัย สี่สิบ บวกปุ๊บจัดเลยค่ะ หยุดตรงนั้นก่อนนะคะ หยุดทำร้ายผิวโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เลือกสักนิดเรื่องของ cleanser cleansing ที่มันแบบว่า gentle แล้วก็อ่อนโยน มันมีเอ่อ cleansing ที่เขาเรียกว่าอ่อนโยนแต่ทรงพลังเยอะแยะมากมาย คือไม่จำเป็นต้องขัดถูแรงๆ แต่ว่ามันมีสารที่ทำให้ล้างสะอาดอย่างหมดจด และไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผิวของเรา keyword ของ cleansing มี สอง อย่างคือ หนึ่ง gentle กับ สอง รักษา pH แค่นั้นนะคะ ถ้ามัน gentle เนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำร้ายเรื่องของ skin barrier แล้วก็เรื่องของ microbiome ส่วนที่สองนะคะที่เราจะต้องดูเลยก็คือเรื่องของการบำรุงผิว เราเชื่อในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มอะค่ะนะคะ ตัว moisturizer หรือ ingredient ใดๆเนี่ยมันควรที่จะต้องทำงานร่วมกันกับส่วนอื่นๆ เพราะฉะนั้นให้มองหาการบำรุงผิวหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะค่ะที่มีองค์ประกอบนะคะหนึ่งเลยคือมีเปปไทด์ เปปไทด์เนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ในจุดสูงสุดของ Pyramid of Beauty นะคะแล้วก็มีหลากหลายชนิด เปปไทด์ก็จะมีชนิดที่แบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอันนี้คือเป็นงานเก่งของเขาเลย ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความ firm แล้วก็ลดริ้วเล็กๆลง องค์ประกอบอันที่สองที่ต้องมองหาในสกินแคร์เลยก็คือ niacinamide ค่ะ niacinamide หรือวิตามิน บี สาม เนี่ยอายุเยอะขึ้นนะคะ ผิวก็จะแบบอักเสบง่ายเนาะ niacinamide ก็จะลดการอักเสบ ลดรอยแดง ควบคุมความมัน ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าควรมองหาอย่างยิ่งในสกินแคร์นะคะ ต่อมา hyaluronic acid hyaluronic acid เนี่ยอย่างที่ไอบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะไม่ใช้สกินแคร์ตัวใดตัวหนึ่ง แบบแยกเลย โอ้โห ไฮยาอย่างเดียวไม่เอานะคะ hyaluronic acid เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเลือกได้ให้มันมีหลากหลายโมเลกุลเนาะเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกาะอยู่บนผิว hyaluronic acid มันจะช่วยเรื่องของการอุ้มน้ำเอาไว้ และควรจะต้องอยู่กับตัวที่ช่วย seal คือล็อกความชุ่มชื้นของน้ำเอาไว้ นั่นก็คือพวกกลุ่ม ceramide squalene นะคะเพื่อที่จะ seal ผิวเอาไว้ ถ้าจะใช้เดี่ยวๆ ก็แนะนำว่าให้ลงไฮยาแล้วก็ตามด้วยพวกมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นกลุ่มแบบ seal ผิวอะค่ะ ceramide squalene อะไรต่างๆนะคะตัวถัดมา postbiotic ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ว่าไอจะพูดมันโดยตลอดตัว postbiotic เองเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวที่ทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวเนี่ยมันอยู่ได้อย่างสงบสุขนะคะแล้วก็ลดกระบวนการการอักเสบลง ลดความแก่ของผิวจากไอกระบวนการการอักเสบนั่นแหละทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องของสกินแคร์ในชั้นบำรุงผิวนะคะกลุ่มที่สามค่ะก็คือเรื่องของกันแดดกลุ่มที่สามค่ะคือกันแดดค่ะคืออย่างที่ไอบอกนะคะว่าจะขาดอะไรก็ได้อะแต่อย่าขาดกันแดดกันแดดนะคะมันจะต้องช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวแล้วเนี่ยนะคะมันยังช่วยให้ลดความเสียหายคืออย่างนี้ค่ะเวลารังสี ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยเข้ามาในผิวของเราเนี่ยนะคะมันจะทำให้ผิวเกิดกระบวนการการอักเสบเนาะเกิดเป็นพวกสารอนุมูลอิสระต่างๆเกิดขึ้นกันแดดอะนอกจากมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ ยู วี เอ ยู วี บี เข้ามาแล้วอะค่ะมันยังมีส่วนในเรื่องของการลดความเสียหายด้วยเลือกกันแดดก็เลือก เอส พี เอฟ นะคะสามสิบขึ้นไป พี เอ บวกบวกบวกทั้งหมดเนี้ยคือ skincare routine ที่เราจะต้อง strict กับมันแล้วถ้าอายุยังไม่ถึงสามสิบก็ strict ที่กันแดดแต่ถ้าอายุสี่สิบแล้วฟังคลิปนี้อยากจะมี skin longevity นะคะที่แบบว่าสุขภาพผิวมันแข็งแรงอะนะแล้วก็ตรงจุดเนี่ยก็ต้องทำตาม routine นี้นะคะลองทำดูเนี่ยอย่างน้อยสองสัปดาห์โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยทำเลยอะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะแล้วถ้าเกิดว่าชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะการดูแลผิว Skin Longevity and Beauty เนี่ยก็ฝากติดตามช่อง ดอกเตอร์ Ice Longevity and Beauty ด้วยนะคะเจอกันใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ